ต้นพุทธรักษาด่างค่ะ ดู ลายด่างของเขา เขาก็จะงอก ดอกออกมาแล้วนะคะ จะรอดูว่าดอกของเขา เป็นยังไง ประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีหน่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันอีกรอบนึงค่ะ วันนี้วันที่ 4 วันที่ 5 นะคะ เริ่มเห็นแล้วนะคะ ดอก ของ วันนี้วันที่ 4 วันที่ 5 เนี่ยค่ะ เริ่มเห็นแล้วนะคะ ดอกของดอกพุทธรักษานะคะ เป็น เห็นสีส้มๆแล้วค่ะ แต่ต้องรอดูก่อนนะคะว่าเวลาที่ดอกเขาบานเต็มที่แล้วจะมีลักษณะแบบไหน ดูนะคะ เดี๋ยว มีหน่อมาด้วยนะคะ จะได้แยกได้ สองหน่อสามหน่อแล้วค่ะ แล้วพรุ่งนี้คงจะบานเต็มที่นะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดู สีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวันต่อไปนะคะ สวยงามมากเลย ออกดอกแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดู ดูนะคะ วันนี้เห็นตอนเต็ม จอเลยนะคะ ดอกเขาสีสวยมากเลย ตอนแรกนึกว่าเขาจะมี เป็นด่างมีลายด่างอะไรเหมือนใบเขาหรือเปล่าแต่ไม่มีนะคะ ดูดูดู โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะสีเขาสวยมากเลย สีส้มชอบชอบชอบค่ะ มีสองสามต้นนะคะ มีสองสามหน่อค่ะ จะได้แยกนะคะ ถึงจะได้แยก เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันกับ ช่องของอรอุมาต้นไม้สวยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยงามมากค่ะ